จ้าผานกเค้าบ้านเฮาสวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าวันที่สองแล้วจ้า กะใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วเนาะจ้าก็พร้อมที่สิเปิดแบ่งหมูป่าสำหรับหันเนาะจ้า ชุดนี้ก็สิเปิดแบ่งเนาะพี่น้องเนาะ กะมาเลือกได้หนาคอกเลยเด้อจ้าพี่น้อง ซ่อมคอกแล้วไปเมื่อเช้านี่พูดอะ พากันลังย่อยๆขึ้นไปเล่นอีกแล้ว ในคอกนี่ก็กำลังเริ่มท้องแล้วจ้า ซ่อมคอกแล้วแล้วเพิ่นก็อยากออกเนาะ ปิดบ่ให้เพิ่นออกพี่น้อง จ้า อันนี้ก็เปิดแบ่งเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับ ลูกค้าที่สิเอาไปหันหรือว่าสิเอาไปเลี้ยงต่อก็โทรมาปรึกษาหรือว่า ขอคำแนะนำได้เด้อจ้าพี่น้อง เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ แปด เนาะจ้า หรือว่ามา เบิ่งหมูได้หน้าคอกได้เด้อจ้าพี่น้อง สำหรับแม่นี่ก็จ่อยเลี้ยงลูกว่าสิแยกแล้วจ้ะพี่น้อง ลูกเพิ่นเป็นแม่ใหม่แล้วลูกเพิ่นหลายโตเนาะ เพิ่นก็เลยจ่อยบ่ค่อยอยากให้ลูกกินนมละ เดี๋ยวอีมื้อนี้อีไปซื้อหัวอาหารให้เพิ่น ลูกเพิ่นออกไปเล่นเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้มาอั่นฮ้ายใส่แม่อยากมากินนม แต่ว่าตอนนี้พากันออกไปเล่นเบิดละ พ่อพันธุ์ก็เปิดแบ่งเด้อจ้ะพี่น้อง พ่อพันธุ์สามตัวนี้ผสมได้เบิดแล้วเด้อจ้า งามๆเลยนะจ้า ตัวนี้ก็งามนะจ้า ถ้าผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์ก็ โทรมาเว้ามาคุยได้เด้อจ้า มีราคาในใจมา ถ้าลดได้ก็ลดเด้อจ้า แม่นี่ก็ ตอนแรกทับไปแล้วบ่บ่ติดพี่น้อง อันนี้ทับใหม่ น่าสิติดแล้วล่ะรอบนี้ ทับทั้งสามโตเลย สลับกันทับเด้อจ้าพี่น้อง น่าสิติดแล้วล่ะรอบนี้ ความที่ว่าเพิ่นบ่ติดเพิ่นเนาะ บ้านเฮาก็เปิดคอกใหม่เด้อจ้าให้เพิ่นหากันได้ อืม อยากสิขึ้นอีกแล้ว น้อยออกไปเล่น คอกนี่ก็สิเป็นแม่สาวเด้อจ้า ผานกเค้าบ้านเฮาก็สิเอาไว้เฮ็ดแม่พันธุ์แม่บล็อกต่อไปเนาะจ้า แต่ถ้าผู้ใดสิ เปิดแบ่งเอาไปเลี้ยงเอาไปหยังก็ โทรมาเว้ามาคุยกันได้เด้อจ้า พิกัดของผานกเค้าบ้านเฮาก็อยู่บ้านวังไผ่ ตำบลผานกเค้า อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลยเด้อจ้า อันนี้ก็มีโครงการว่าสิย้ายเอาไปอยู่สวนเนาะจ้าพี่น้อง หลังสงกรานต์นี่ล่ะ นี่จ้ะรุ่นนี้ รุ่นน้อยๆนี่เพิ่นออกใหม่แปดตัว ความที่ว่าแม่เพิ่นนั่นเป็นแม่ใหม่นมน้ำนมบ่ค่อยหลายปานใดเพิ่นก็สิโตน้อยเด้อจ้ะพี่น้อง ว่าสิเอาออกมาขุนเอาหมูไปไสล่ะ หมูล่ะไปไสคือมีตัวเดียว ฮะ น้อยๆหลอดๆค่อยมาขุนเอาพี่น้องแต่ก็แข็งแรงทุกตัวอยู่ เพิ่นพากันไปเล่น นี่ก็เริ่มใหญ่เริ่มมัน ความยาวเริ่มมาแล้วพี่น้อง ได้สามสี่เดือนแล้ว หมูสามเดือนสี่เดือนแล้วจ้า ตอนแรกว่าสิบ่ซ่อมคอกลูกสาวบอกว่าซ่อมก่อนสิไปจ่ายค่าไฟพี่น้อง ลูกสาวบอกว่าซ่อมก่อนเลย โตแม่สี่โตก็ท้องหมดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง นี่ก็ท้อง ปุ่นน่ะบัก อ่างลางนอนหลับปุ่นน่ะ ขี้ดื้อใหญ่นี่ หมูสามเดือนพี่น้องโตใหญ่ส่ำสี่เดือนเลย เขาเฮ็ดพ่อพันธุ์อย่างดีเลยจ้าสมบูรณ์แฮง ปุ่นน่ะ บักขี้ดื้อมันออกคอกดีๆมันนอนหลับแล้ว นี่จ้า โตละพันนะจ้ะพี่น้อง หมูสามเดือน เปิดแบ่งเอาไปหันสงกรานต์เด้อจ้า นี่แม่เพิ่น แม่เพิ่นก็บ่จ่อยปานใดเด้อจ้า สองแม่นี่ท้องแล้ว เริ่มท้องใหญ่แล้ว แม่นี่ก็ท้องแล้วเด้อจ้า แม่นี่ก็ท้องแล้ว จ้า ถ้าถูกใจจั่งใดก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผานกเค้าบ้านเฮาแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า